ครับสวัสดีครับเอ่อ ก็ จะมาดูต้นไม้ที่ปลูกไว้ ในป่าร่วมยางนะครับก็เพิ่งปลูกได้ไม่กี่วันเอง เอิญว่า ก็ ทดลองดูได้กล้าไม้มาแล้วมาปลูก ช่วงหลังฝน ฝนแรงแล้วนะครับก็หน้าร้อน ก็ ใบไม้ใบ ต้นยางเลยปลัดใบหมดแล้วนะครับ ก็ ผมปลูกไม้กันเกลาไว้ไม้กันไม้ตำเสานะครับก็วิธีการที่จะให้มัน มีชีวิตรอดเนี่ยคือนี่ครับไม้ตำเสาไม้กันเกลา แล้วผมก็ใช้วิธีขูด ขวดน้ำ ขวดนะครับขวดพลาสติกมาใส่น้ำแล้วก็ ปักไว้ที่โคนต้นเลยนะครับ ผมเชื่อว่าวิธีนี้ รอดแน่ นะครับไม่ตาย ก่อนนี้ผมปลูกไม้หลุมพอนะครับก่อนนี้ปลูกไม้หลุมพอก็ใช้ วิธีนี้ แล้วแล้วก็ เอา ผงถ่านนะครับผงถ่านมาโรยรอบโคนต้น แต่อันนี้เพิ่งจะ ยังไม่ได้เอา ผงถ่านมาโรย รอบโคนต้นนะครับ เออ ต้อง ครับ ใบกระจิตริดเลย กันเกลานะครับ ช่วยชีวิตด้วย เอาน้ำใส่ขวดแล้วมาปักไว้ที่โคนต้นนะครับ ก็ คิดว่ารอด ก็ เอาหญ้าเอาใบไม้มาคลุมคลุมไว้ที่โคนโคนต้นหน่อยนึงนะครับ เพื่อ ป้องกัน แดดจัด เพราะว่า ต้นยาง ใบร่วงหมดแล้วนะครับ ยางนี่ใบร่วงหมดแล้ว แต่ก็กำลังจะออกใบใหม่ นะครับ กำลังจะออกใบใหม่ ป่าร่วมยาง กันเกลาทำเสา ปลูกปลูกมาหลาย มาเยอะแล้วนะครับ แต่ว่า เป็นไม้ พะยูงมั่ง ไม้ตำเสา ไม้ยาง เนี่ยครับอันนี้ยางผมปลูกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เอาเม็ดมาปลูกนะครับเอาเม็ดมาปลูกอันนี้ ไม่ได้ปลูกกับต้นกล้า เอาเม็ดมาฝังฝังฝังดินไว้ นี่ก็ขึ้น นะครับ บางต้นก็ขึ้นมาสวยอันนี้ยางนานะครับยางนา อันนี้ป่าร่วมยาง นี่ กันเกลา ตำเสาเขาใช้ไม้ใช้น้ำช่วยนะครับแต่เหมือนไอ้ต้นยางนานั้น ปลูกเม็ดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วก็ขึ้นมาได้ขนาดนั้น นะครับอันนี้ ก็ช่วยช่วยกันไป ถามว่าทำไมไม่ปลูกหน้าฝน ก็ผม เพิ่งจะได้กล้า ตำเสามา ก็ได้มาก็ จะตั้งวางไว้ เฉยๆก็เสียเวลา ปลูกเลย นะครับเอาน้ำช่วย มันก็ ไม่ตายก็ได้เป็นกำไรนะครับ อ่าแล้วมาดูทางโน้น นะครับ อันนี้ป่าร่วมยางผม อันนี้ไม้แต้วไม้แต้วผมเว้น มันขึ้นเกิดเองนะครับไม้แต้วเกิดเองปลูกไว้อ่ามันขึ้นตั้งแต่ตอนโน้น ตอนปลูกยาง ใหม่ๆแล้วก็ เว้นเอาไว้ อันนี้มะนาว ในสวน ในร่องสวนยางมีได้หมด อ่ามาดูทางนี้ นี้ไม้สไม้เทียม ไม้เทียมก็มันเกิดเองนะครับเกิดเอง นี่ไม้เทียมเกิดเอง ไม้เทียมเกิดเองเยอะ ยังเล็กๆอยู่เลยแต่ว่า อันนั้น ตำเสา ช่วยมันไป ก็หลายต้นอยู่นะครับ ประมาณ ประมาณสาม สามสิบต้นนะครับสามสิบต้น อ่า แถวไปเลย ไม้กันเกลา กันเกลาหมดเลย เอาน้ำช่วยประมาณอันนี้สามสิบต้นนะครับไม้กันเกลา ที่ปลูกไว้ก่อนแล้วก็มี นะครับมี หลายอยู่ ป่าร่วมยาง ต้นเพาะใบเพาะ แต่สวนผมตรงนี้นะครับ จุดตายเลย ไม้ตะเคียนนะครับไม้ตะเคียนตะเคียนทองนี่แหละ นี่ มันโตได้ แต่ หนอนชัยหมดเลยหนอนเจาะหมดเลย ไม่ได้เรื่อง พื้นที่นี้อาจจะมันไม่ถูกกับ ตะเคียนนะครับ พื้นที่ตรงนี้ไม่เหมาะกับตะเคียน แต่ไม้ไม้ตำเสา รู้สึกว่าใช้ได้ ใช้ได้ ก็เคยปลูกมา ที่อีกฝั่งหนึ่ง ครับทางโน้นต้นขนาดขาแล้ว นี่มะพร้าวก็มี ไผ่ ฝั่งทางโน้นเป็น ไผ่ซางหม่นนะครับไผ่ซางหม่น ก็ปลูกไว้ในร่องสวนยางนี่แหละห่างจากต้นยาง เม็ด เม็ดครึ่ง ผมก็ปลูกไว้นี่แหละ เออ หน้าแล้งนี้นะครับ ก็ ต้นปังเลลูกเหมนะครับ ก็ว่าจะไม่ปล่อยไว้อย่างนี้แหละนะครับให้มันรกอยู่อย่างนี้แหละ มันจะได้เกิดความชุ่มชื้น ได้เกิดความชุ่มชื้น ต้นไม้ มันรกกันแหละ มันมีความชุ่มชื้นอยู่ ในร่องสวน ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ ไม้สัก นี่กำลังเล็กๆกระจิตริดอยู่เลยเนี่ย ไม้สักกระจิตริดอยู่เลย นี่ นี่ครับ มันจะรอดไหม แต่ผมว่ารอด นี่ไม้สักครับ นี่ครับไม้สัก เยอะอยู่ อันนี้หลุมพอ หลุมพออันนี้สองปีแล้ว ปีกว่าๆโตได้ขนาดนี้ก็ ปลูกให้เทวดาเลี้ยง โตได้ขนาดนี้ก็ ถือว่า บุญแล้ว อ่า สูงเท่าหัวแล้ว